ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเลือกซื้อสินค้าเครื่องสำรองไฟ ZIRCON นี่เป็น UPS ชนิด True Online ซึ่งมีความแตกต่างจาก UPS ทั่วไปที่เรารู้จักกันนะครับ อย่างตัวเล็กๆแบบนี้ที่เราคุ้นเคยกัน ข้อแตกต่างนั้นมีหลายประการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงเวลาที่เรียกว่า transfer time ก็คือ สมมุติว่าเราใช้งานอยู่นะครับ แล้วไฟดับ กว่าที่ไฟ เติมกลับมานะครับ จะมีเวลาเสี้ยววินาที เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างนั้นอาจจะรับรู้ได้นะครับ แต่สำหรับ True Online ไม่มีรอยต่อนะครับ Transfer Time นั้นน้อยมากๆ หรือเรียกว่าเป็นศูนย์ เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีสะดุด ข้อต่อมาก็คือเรื่องของ ความถี่แปลกปลอมที่เรียกว่า noise and harmonic นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย ในช่วงที่ ไฟมาปกติก็จะเป็นบายพาสต่อตรงไฟมาอย่างไรนะครับ ก็ปล่อยไปอย่างนั้น แต่ว่าตัวนี้จะมีการกรองถึง 2 ชั้นนะครับ ก็จะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความอ่อนไหว หรือว่ามีความเซนซิทีฟกับคลื่นความถี่แปลกปลอมเนี่ยตัวนี้จะแก้ได้ 100% ครับ เต้ารับสำหรับอุปกรณ์ต่อได้ 6 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นเต้ารับผ่านการสำรองไฟและก็กรองความถี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีช่องตรงนี้ที่เขียนว่า 36 โวลต์บวกลบนะครับ เมื่อเปิดออกมาเนี่ยจะพบกับ ขั้วต่อสายสำหรับเอาไว้พ่วงแบตเตอรี่นะครับ ในกรณีที่เราต้องการขยายเวลาในการสำรองไฟ เราก็ซื้อแค่แบตเตอรี่มาพ่วงตรงนี้ เมื่อเราเสียบปลั๊ก หน้าจอก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเครื่องจะทำการชาร์จแบตเตอรี่ วิธีเปิดเครื่องก็กดปุ่ม on ค้างไว้ 3 วินาที 1 2 3 พอเปิดมานะครับ เราจะเห็นเมนูหน้าจอตัวเลข 2 ฝั่ง ฝั่งนี้เขียนว่า Input 232 Output 220 นะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยจะทำการ แปลงไฟเป็นไฟ DC นะครับ แล้วก็แปลงกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ต่อตรงนะฮะ จะเห็นว่า 232 กับ 220 ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเรากดปุ่มดาวก็จะเข้าไปสู่หน้าของ Frequency นี่ครับ บอกว่าตอนนี้ จ่ายอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็จะบอกระดับแบตเตอรี่ 88% ถ้าเป็นโวลต์ก็ 41.5 โวลต์นะครับ กดอีกที จะบอกถึงอุณหภูมิ 25 องศาณขณะนี้นะครับ และอันนี้ก็คือ เป็นวัตต์หรือว่าเป็นกำลังไฟฟ้าที่ใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ต่ออะไร มันก็ขึ้นเป็น0 เราสามารถที่จะเข้าไปปรับค่าปรับแต่งค่าพวกนี้ได้เองนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการปรับไฟ Output จาก 220 โวลต์เนี่ยผมต้องการปรับเป็น 230 นะครับ ผมจะเข้าเมนู Setting โดยการกดปุ่ม Up Down พร้อมกันนะครับ นี่พอมาเป็น โค้ด 01 นะครับ ก็ต้องอ้างอิงถึง ตารางโค้ดในคู่มือนะครับ ถ้าเป็นโวลต์ Input Output เนี่ยก็ปรับมาที่ 02 เมนู 02 นี่ แล้วจากนั้นกด Enter พอกด Enter ตัว 220 โวลต์กะพริบนะครับ ผมกด Up ตอนนี้ขึ้นเป็น 230 ผมกด Enter อีกทีหนึ่งมันนิ่งแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมจะแก้ไขความถี่จาก 50 เฮิรตซ์ให้เป็น 60 นะครับ ผมกด down อีกทีหนึ่ง ตัวนี้นะครับจะเห็นว่า 50 ผมกด Enter และผมก็กด Up ตอนนี้ขึ้นเป็น 60 นะครับ ผมกด Enter และผมก็ไปปรับแต่งเมนูอื่น ๆ ได้อีกหลายเมนูนะครับ ท่าน ลูกค้าจะต้องไปดูตารางในคู่มือนะครับ อย่างเช่นเสียงดังเตือนเนี่ยรบกวนผมต้องการ ตัดออกก็ได้นะครับ โดยการไปที่ 09 09 และผมก็ไปกด Enter ตอนนี้ผมกด down ก็จะกลายเป็น off ผมกด Enter อีกทีหนึ่งให้หยุด กด down ไปจนให้ครบลูป ถ้าดูโวลต์นะครับ โวลต์จะกลายเป็น 230 ถ้าดูความถี่ก็จะกลายเป็น 60 พร้อมกับเครื่องจะเตือนนะครับ เพราะว่าอันนี้คือมัน ไม่ใช่ค่าที่เป็นค่าปกตินะครับ เป็นค่าที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อ test นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อโหลดเข้ากับ UPS นะครับ โดยการเสียบปลั๊กของหลอดไฟ ชุดนี้ นี่ตอนนี้เสียบแล้วนะครับ แล้วผมก็เปิดสวิตช์ไฟ ผมปิดไฟที่จะจ่ายให้กับ UPS นะครับ ตอนนี้ UPS ดึงพลังงานมาจากแบตเตอรี่ แล้วก็หน้าจอ ก็จะบอกกำลังของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้อยู่นะครับ ก็คือ 407 วัตต์ และช่องนี้จะบอกเวลาที่เครื่องสามารถสำรองไฟได้นะครับ ก็คือเครื่องจะจ่ายไฟได้ 11 นาทีนะครับ และตัวนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเหลือ 10 เหลือ 9 เหลือ 8 นะครับ จนกระทั่งตัดเป็น 0 และถ้าผมจ่ายไฟกลับไปใหม่ หน้าจอก็จะ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ใช้ไฟจากไฟการไฟฟ้าแทนนะครับ แต่ว่ายังคงมีการกรองความถี่ noise harmonic อยู่นะครับ และถ้าหากลูกค้าพบสิ่งผิดปกติอื่นๆ นอกเหนือจากที่ผมได้กล่าวไปแล้ว สามารถติดต่อศูนย์บริการได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้